มีตัวอย่างให้ดูพร้อม
แม่น
เดี๋ยว
เออ
โทรหาก็บ่รับสายติปู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเรา
อืมอ่า
โอ้ยบาดนี้
ถ้าก็บอกสาย
อืม
อืม
ถ้าบอกห้าหกสามเนี่ยหกห้าสามไม่อะเรียกสิบสามเมื่อถึงสี่อ่ะมันบอก
อืม
ร่างสามมึงบอก
สามหนึ่งครับ
อืมอ่า
อืม
สามหนึ่งกับสามหกห้า
อ่า แต่ว่าหกห้าห้าหกเนี่ยเพราะว่ามันว่าไม่เชื่อที่ว่ามัน
ห้าหก มันตัวเก่าเนาะปู่
เอออาจารย์มันไงว่าเขาก็ว่าเขาก็บอกเขาก็ซื้อน้อยเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเขามันใจย้อมเนี่ยเขามันใจว่าตรงนี้แม่นละเขาว่ากับสามสิบมาเขาอยู่เขามันใจเลย
ครับ
เรียกอะไม่ละมันก็อยู่ว่าตัวเก่าละที่ว่าอย่างนี้
มันเป็นเชือกเส้นใหม่หรือเส้นเก่าครับผม
ก็เสียบเขาสิเขาเอามาเนี่ยคือคอมเมนต์เขาเขาเบอร์เขาเขาตุยเนาะเขาเอามาจากนู่นน่ะ
เอาเอามาจากเขมรเลยเหรอครับชายแดน
แม่นแม่น ชายแดนคือเขาอพยพมาอพยพมาพักที่บ้านแถวบ้านทหารทรายชาวบุรีรัมย์เนี่ย
อืม โอ
เลยขึ้นไป
้แถวแถว
มี FC FC รู้จักกันอยู่โทรมาถามว่าโอ้พ่อเยี่ยอยู่ใจหลวงปู่แล้วเคยพี่เอาเยอะเสียบเล็กเข้าไป
อีสานใต้ ครับ ครับ
ออกกันนี่สองโมงเช้าขึ้นไปนู่นกลับมาให้สองทุ่มกลับตรงเนี้ย
ครับ
กลับมาเอาไว้เสียบ
อืมสมมุติว่าใครมีเชือกเนี่ย
อืม
สามารถโทรหาอาจารย์ได้ใช่ไหม
ได้ได้
จำเบอร์ตัวเองได้ไหมครับ อาจารย์ครับ
เบอร์อะเบอร์โทรก็
ครับ
ศูนย์อ่าแปดสอง
ครับ
หนึ่งสองแปด
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ดนะโทรตรงอ่าศูนย์แปดสองหนึ่งสองแปดหนึ่งห้าศูนย์เจ็ด
หนึ่งห้าศูนย์เจ็ด อื
อ่าติดต่อได้เทียบ
ม ติดต่อได้ทำเชือกโดยเฉพาะเลย
ต้องเอาของแท้นะเชือกนะ ต้องตายแท้ยิ่งตายใหม่ยิ่งเอาดี
อืมตุยตุย
คำว่า
ลงไปไป
เออคำตุยตุยตุย
อืม
อ่าตุย ถ้าทางนั้นก็บอกก็ได้จะไปเอา
อืมอาจารย์จะไปเอาเองเลย
เอาเองเลย ไม่ใช่แต่เชือกเลยคอนไม้ที่เขาผูกไข่อะคือ
แต่ว่าต้องต้องของแท้ใช่ไหม
ของแท้เอาเลย ครั้งเดียวทำครั้งเดียว
ครับ
คือทำครั้งเดียวปุ๊บเอาเลย ไม่ต้องทำหลายครั้งทำครั้งเดียวก็พอจบแล้วก็เอาเลย
แต่ว่าวันนี้อาจารย์จะทำพิธีเชือกเส้นนี้ที่แตกสามตัวเนี่ย
อ่า
จะทำพิธีวันนี้ใช่ไหมครับ ต่องวดเลย
ทำมันทำมันทำนี่เราหมดเลย
ทำรอบเดียวเหรอครับ
ทำรอบเดียว
อืม
ทำรอบเดียว
แตกสามตัวเลย
ทำรอบเดียวจะจับเทือตัว
จะจับทีละตัว
ถ้าทำปั๊บคนจะไม่รู้มันจะมั่วกันเนี่ย
อ๋อทำทำเสร็จตัวหนึ่งเอาออกวางไว้
เออแม่นแม่น
ตัวหนึ่งออกวางไว้ โอ
แม่นแม่น้
ไปเดี๋ยวเราจะไปชมนะครับ ไปร่วมพิธีกันนะครับ ว่าจะได้เลขตัวไหน งวดที่แล้วตัวไหนครับอาจารย์ย้ำให้ FC ฟังหน่อยผมไม่ได้มา
อ๋อหมดแล้วก็ ห้าหกสาม
ห้าหกสาม
อ่ากับสิบสาม
กับสิบสามเพราะว่าผมไม่ได้มาไง
อ่า อ่า
อืม
อ่าเมื่อมาคือหาอยากอยากมามาน้ำเขาว่าอยากหายมามามาก็เลยออกโอ้ยขัดใจไป
อยากดังบ่ โอ้ เวลาช่องมาแล้วไม่ออกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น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 ก็เป็น
เอาแต่ไม่เป็นไรครับยังไงก็มาเหมือนเดิมนะครับผมไปเดี๋ยวเราจะไปทำพิธีนะครับต่องวดทันทีเนาะ
แปลกอยู่ อ่า อ่าอ่า อ่า
ครับผม
ปู่สิสร้างหยังก่อค่ะ
อืมทางกุฏิเนี่ย
อืม
ต่อบล็อกต่อหยังขึ้นมาใส่กระจกใส่หยังเนี่ยมันครบเนี่ยไปมีโชคมีลาภก็มาร่วมบุญกันเด้อสนุกงวดที่พกนี่แหละ
ฝนจะมาแล้วนี่
ทำได้
ไปบัดนี้ปู่เด้อค่ะ
ไป
พี่น้องปู่เพิ่นกำลังสร้างผู้ใดจะสร้างซอยก็ติดต่อได้เนาะค่ะเนาะสิถามเบิกทรัพย์ก็ได้ศูนย์เก้าสองแปดหกหนึ่งแปดสองหนึ่งสี่ค่ะ ผู้ใดจะสร้างซอยปูเนาะค่ะเนาะติดต่อได้เนาะค่ะ FC เออ
แลน แลนตึ๊ดมาอะตึกตึกตึกนี่เลย
เอาขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
มา มาแบบนี้เลยเหรอครับอาจารย์
แมนแมน
โอ้
เอาคือมีตัวเดียวว่ะสิบสามหมอพอมันออกยากแต่เขาว่ามันแมนมากซื้อเบิ่งเนาะอะไรจังซี่ซื้อเบิ่งด้วยเป็นว่า
ครับ ไหนไหนไหนโอ้เต็ม
ว่าเร็วทีว่าจังไดโอ้ยบ่ว่าปูว่ายากะซามเธอว่าเสียกะซามเด้อผีเสียกผูกคอตายกะซามให้ไปถือจักเทียนะ
อืม
ให้ให้ให้ส่องให้ดูหน่อยครับ
ทอ เขาหนีหมดแล้วซ่องบ่มาถ่ายเงียบมิดซีดีบ่มีหยัง
เออ
เขาหนีไปแล้ว
บ่ถือจักเที่ยหลาย
เออ เออบ่ได้อะไรวันนี้ไม่ได้เป็นที่นะ
โอ
บัดเพราะว่าก็บ่มีมันก็บ่สิ้นแหละอะไรเสร็จแล้ว
้
เออ เขาหนีบ่แล้วบ่ถือจักเที่ยว่าติ
เออ
ให้ถือจักเที่ยแหน่
เขาหนีไปแล้ว
เออแม่นมันเลยมาที่ว่าเอ้าผู้แปลกแต่ว่าเอ้ยได้ถ่ายรูปไปได้เก็บไว้
ถอนเสียกเอ้ยว่าติ โอ้เขาเลยถือเบิดบ้านเลย
ถูกทำผ้าก็ได้บ่ได้แม่มาเนี่ยแม่นเบิดแล้วนะ
เอออาจารย์ไปเรียกมาให้สัมภาษณ์นะนะ
ค่ะเอา
คนก็ไปนาไปแล้วน่ะ
เหรอ
มันตายแล้วน่ะเขาไปนาเพิ่น
อืมเอางวดนี้เอาใหม่เนาะ
เอาทีนี้ เอาใหม่เอาใหม่ครับผม ให้อาจารย์ทำพิธี
ค่ะ บ่มีไผรับเลยติ
วันนี้เด้ก็งวดบางนึงก็
เออพุ่นน่ะเก็บหลักฐานไว้หมดซุอัน
นี่ก็หกห้านี่ท่านมานี่มันหัก
นี่นะครับผมมาแล้วนะฮะสำหรับ
อืม
FC ที่
เตติกาตาเตกบาริเสวิมาเน
เออเพียง
เตเปนะเตจกาเมตรุวนะกาเนสุปตุมิเกเตภุมาจันตุเทวาตลาวิตมินยตกันตปนาการดูมามาแล้วเทวามันตุมาเยมาละกุยิงบมามาบอกเลยสั่งได้บอกเลยบอกเลยมาเด้อผู้ลงรับตายไปบอกบอกมาให้เสียบให้ว่าถ้าเรามีตัวหีมันเป็นปะปาฮาเลเล
ทำพิธีกลางสายฝนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ตัวแรกจะออกแล้วเป็นตัวแรกจะออกเลย
ครับนี่ต่องวดเลยใช่ไหมครับ
สองอย่างเลยอันนี้สามนะ
สาม
สามเหรอครับนี่
เลขสามก็เจ็ดสองตัวนะตัวเลขสองเจ็ด
สามกับเจ็ด
อ่านะ
เป็นเจ็ดเนาะปูเนาะตัวแรก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาที่เราโตว่าซั่น
ยายสองมาดูอ๋อยายสั่งมาบอกยายสั่งดูให้ผู้ก่อนมาดู มาดูหาเทวันมันตุเมนะตุเมนะลาเมเตตังเมนะเมเตตัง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 เมเป็นดูดาปนาเตนะเป็นนะเทวันมันตุเมนะตุเมนะลาโบตัวนี้เลขห้านะ
เออตัวนี้ก็งาม
อืมมาเร็วนะฮะ
บางเร็วทีว่าจังไดโอ้ยบ่ว่าปูว่ายากะซามเธอว่าเสียกะซามเด้อผีเสียกผูกคอตายกะซามให้ไปถือยักเทียนนะ
อืม
ให้ให้ให้ส่องให้ดูหน่อยครับ
ทอ เขาหนีหมดแล้วซ่องบ่มาถ่ายเงียบมิดซีดีบ่มีหยัง
เออ
เขาหนีไปแล้ว
บ่ถือจักเที่ยหลาย
เออ เออบ่ที่อะไรวันนี้ไม่ได้เป็นที่นะ
โอ
บัดเพราะว่าก็บ่มีมันก็บ่เสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้ว
้
เออ เขาหนีบ่แล้วบ่ถือจักเที่ยว่าติ
เออ
ให้ถือจักเที่ยแหน่
เขาหนีไปแล้ว
เออแม่นมันเลยมาที่ว่าเอ้าผู้แปลกแต่ว่าเอ้ยได้ถ่ายรูปไปได้เก็บไว้
ถอนเสียกเอ้ยว่าติ โอ้เขาเลยถือเบิดบ้านเลย
ถูกทำผ้าก็ได้บ่ได้แม่มาเนี่ยแม่นเบิดแล้วนะ
เอออาจารย์ไปเรียกมาให้สัมภาษณ์นะนะ
ค่ะเอา
คนก็ไปนาไปแล้วน่ะ
โอ้เหรอ
มันตายแล้วน่ะเขาไปนาไปแล้ว
อืมเอางวดนี้เอาใหม่เนาะ
เอาทีนี้ เอาใหม่เอาใหม่ครับผม ให้อาจารย์ทำ
อืม
ค่ะ
พิธี
บ่มีไผรับเลยติ
วันนี้เด้ก็งวดบางนึงก็
เออพุ่นน่ะเก็บหลักฐานไว้หมดซุอัน
นี่ก็หกห้านี่พันมานี่มันหัก
นี่นะครับผมมาแล้วนะฮะสำหรับ
อืม
FC ที่
เตติกาตาเตกบาริเสวิมาเนเตเปนะเตจกาเมตรุวนะกาเนสุปตุมิเตเตภุมาติตันตุเทวาตลาวิตเมนยกกันตปนาการดูมามามาเทวามันตุมาเยนะตุมิงตนามาบอกได้สั่งได้บอกเลยบอกเลยมาเด้อผู้บอกว่าตายไปแล้วก็บอกมาให้เสียบให้ยาถ้าเรามีเตหีมันมีตาฮาเลเล
ทำพิธีกลางสายฝนเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ตัวแรกยกออกแล้วเป็นตัวแรกยกออกเลย
ครับนี่ต่องวดเลยใช่ไหมครับ
อ่าสองงวดเลยอันนี้สามนะ
สาม
สามเหรอครับนี่
ไม่สามก็เจ็ดสองตัวนะตัวนี้สองหก
สามกับเจ็ด
อ่านะ
เป็นเจ็ดเนาะปูเนาะตัวแรก
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เอาที่เราโตว่าซั่น
ยายสองมาดูอ๋อยายสั่งมาบอกยายสั่งดูให้ผู้ก่อนมาดู มาดูนะเทวันมันตุเมนะตุเมนะเรามีเตบังมีนะมีเตบัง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 เป็นตาตาเท
เออตัวนี้ก็งาม
นะเป็นนะเทวันมันตุเมนะเป็นตัวมาลาโบตัวนี้เลขห้านะเป็นตาตาเทนะเทวันมันตุเมนะเป็นตัวมาลาโบมีเตมีนะมีเตบังมีเตบังมีเตบังมีเตมีนะเป็นตาตาเทวันมันตุเมนะเป็นตัวมาลาโบมีเต
อืมมาเร็วนะฮะ
บัง เทวตามานิมานาเตระวิลินกาลี
อืมมีล็อกมันบ่ปู
ล็อกมันนี่นี่สามศูนย์สองตัวนี่ห้าเจ็ดเขาจะเบิ่งไรนี่
อืมล็อกประจำวัน
มันแต่มันออกข้างมันออกมันที่สิบหกนี้มันออกข้างแรมเนี่ยข้างแรมมันมานี่นี่เจ็ดห้าศูนย์มีห้าศูนย์มีเข้ามามีเนี่ยเนี่ยมาข้างขึ้น
อืม อืม อืม
มันบอกเขาจะเอาข้างขึ้นเลยนี่วันอังคารข้างขึ้น
ของมันตรงของปู่บ่หั่นนี่
ตรงนี่
ตรงตัวใดปู่
นี่ดิ อ๋อเจ็ดเก้าหกนี่ดิ
อ
เจ็ดสามืเก้านี่
ม ขันน้ำมนต์นั่น
อืม ห้าศูนย์ก็เข้าต้นนี่เข้าบ่ต้นนี่นี่เขาเข้าต้นนี่เข้าบ่ได้เลขสักศูนย์
อืม
ได้อังคารนี่เห็นบ่อังคารมีศูนย์นำ
อืม มีเป็นตารางเลยเนาะปู่เนาะ มาขอถ่ายไว้แหน่ค่ะ
คันผู้ใดบ่เสียนะงวดนี้นะเอาเอา
แคปไว้ท่าเบิ่งเดี๋ยวปู่อยู่นิ่ง ๆ
เอาง่ายซะไป
เป็นจั่งใดปู่
ฮะ เอาง่ายซะไปคันบ่เสียต้องตัดเป็นห้า
ยายดวงมาเบิ่งแหม เลขล็อกประจำวัน
ตัดเป็นซะเด้อนี่ เด้อมันขังเอาขังด้านนี่
อืม
เอาตัวโยนตัวนี่ห้าศูนย์ไปเลยนี่ห้าศูนย์ไปเลยนี่ นี่ห้าศูนย์ออกนี่นี่ไม่ต้องตัดใส่สองศูนย์เลยเอาห้าศูนย์เลยงวดนี่ที่พกกันยานี่ อ่าเจ็ดห้าศูนย์นี่เอารถนี่ข้างขึ้นนี่หยอกสองตัว คือจีรางขึ้นมาเขาตีเป็นที่ไหนออกสองตัวรางอังคารนี่จันทร์อังคารบันนี่
อืม
นี่เจ็ดหกอืมเจ็ดเก้าสามนี่เจ็ดสามเก้า
มีทุกวันเนาะแหม
เจ็ดสามเก้า
มาถ่ายเอา
นี่
มันถึงตลอดไหมเนี่ยอาจารย์ไหนขอดูหน่อย
มาแล้ว
ก็เข้าตลอดเข้า
เข้าตลอดเออ
ไหนดูดิขอขอดูขอขอดูหน่อยครับ
เข้าตลอด
อืม เข้าทุกงวดปู่ว่า
แต่แต่ว่าต้องแต่ว่าต้องดูวันวันออกเนี่ย
มันออกวันอังมันมันมันออกวันจันทร์เนี่ยขอดูวันจันทร์หน่อยครับมีตัวไหน
มันออกมันออกมันออกวันอังคาร
วันจันทร์มีตัวไหนปู่
ไม่เมื่อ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 กี้เนี่ย
วันจันทร์เหรอ
ครับ
นี่วันจันทร์
ไหนจันทร์
วันจันทร์หกห้าไง เนี่ยสี่หกห้านี่ก็มาดูวันจันทร์เด็กข้างขึ้น
โอ้เกือบแตกสาม
ออกข้างขึ้น นี่วันจันทร์
หกห้าอีหลี ออกตัวเก่า
นี่
อือ
สองหกห้า
โอ
สองเก้าห้าก็ออกเลย
้ แล้วแล้วแล้ววันอังคารทีนี้รอบนี้วันอังคาร
เด้ วันอังคารมีตัวใดแหน่
วันอังคารนี่ อังคารเฉยๆแต่ว่าต้องดูข้างแรมมันออกข้างแรมนะ
เอาข้างแรมไหนขอดูข้างแรมหน่อย
นี่แรมแรมนี่แรม
อังคารอยู่ไหน
อืม
นี่อังคาร
นี่
มีห้า มีศูนย์
ห้าศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าเจ็ดสี่
เจ็ดสี
โอ่
แปดหนึ่ง
้
สูตรเดียวกันอยู่นะ
งวดนี้เป็นยังไงครับอาจารย์มั่นใจไหมครับผม
วันนี้ตามทำทำมาเนี่ยมันใจนะมันใจมันใจเลขเลขเขาเขียนเฮ็ดเป็นเลขตัวเก่าเบิดนะ
เออ ครับ
อ่าอ่าเนี่ยตามที่เขียนไว้เนี่ยเจ็ดเจ็ดถ้าเราใส่ไปนะเจ็ดเอาเอาเอาเป็นเจ็ดหกเก้าเนาะ
ครับ จะขอกี่งวดครับอาจารย์ครับ
ว่าจะถ้าถูกก็สามงวด
ขอสามงวด
สามงวด
จะสร้างกุฏิใช่ไหมอาจารย์
อ่าสร้างมากี่สามงวด
อืม
เอาสามงวด
แบบสำหรับ FC ที่ทุนน้อยแหละอาจารย์ตัวไหนครับผม
คุณน้อยก็ซื้อไปเลยห้าศูนย์งบน้อย
ห้าศูนย์
ถ้าห้าศูนย์ก็ตัดแต่สองหางเอาเจ็ดอันนี้เป็นอันนี้เขียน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 ซ้ำกันพูดเนาะเนาะ
ไหนนะครับ
นี่เขียนซ้ำพูด
อืม นี่นะครับผม
เนี่ยเขาเขียนซ้ำซ้ำกันพูดเขาเป็นเป็นเป็นเอาเจ็ดมาใส่แทนได้ไหมเนาะ
ได้อยู่ครับอาจารย์เจ็ดหกเจ็ด
ไม่ไม่มือมันจะมีสองตัวน่ะสองหาง คือฟันธงมาเลยอะสองหางน่ะ
อืม
อืมฟันธงเลยอาจารย์ฟันธงตัวไหนครับ
คือเรา เราไม่เอาตัวนี้มาใส่เนี่ยเนี่ย
เออ เอาลบทิ้งเลยเจ็ดเก้าสาม
มัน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 หลายตัว
อืม
อ่าเนี่ยมันมันหลายตัว มันหลายตัวโพดเนี่ยขอเป็นอย่างนี้เลยไหม
เออ เอาเลยครับเขียนเลยอาจารย์
ขอเป็นแบบนี้เลย เอาแผ่นใหม่เนาะ
ครับ
นะ
เอาตัวไหนครับอาจารย์ครับ
เนี่ย มันมีม่วงวะเนี่ยเนาะ
อืมค่ะ
เนี่ยใส่มาเงี้ยเนี่ยเจ็ดหกเก้าเฉยเนี่ย
เจ็ดหกเก้า
เอานี้อันนี้แนวไว้ได้ไหม
ไม่เอาใช่ไหม
เออ
อืมเอาเจ็ดหกเจ็ดกับเจ็ดหกเก้าใช่ไหมอาจารย์
ได้ไหม อ่าสองหางเนี่ยได้ไหม
โอ้ได้ครับผม